โอ้ร่วง ร่วงครับ กบยิ้มสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ท่านครับ ครับมื้อนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาเอากล่องผึ้งกล่องที่2ครับ เป็นกล่องถังพลาสติกครับอยู่ในเพิ่นครับ เดี๋ยวผมจะยกออกมาข้างนอกนะครับเนาะ มาเริ่มเอากันเลยครับ บ่ได้ใส่ไฟนะครับ รอบนี้ครับ เป็นถังพลาสติกครับ เดี๋ยวกล่องผึ้งเอาไปตั้งไว้ก่อนนะครับ โอ้บ่รู้ว่าลังใหญ่ลังน้อยครับกล่องครับ เรื่องแบบนี้บ่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ รอลุ้นนึงครับ ผมก็บ่ ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ ครั้งแรกนะครับ โอ้แน่นอยู่ครับ บ่มีไฟนะครับ โอ้ร่วง ร่วงครับ เริ่มกันเลยครับ เป็นกระทู้ลายนะครับ น้ำหวานสวยๆนะครับ ตกพื้นครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ลงลูกหลายอยู่นะครับ นี่ครับ ลองดูกับหัวน้ำหวานครับ หัวน้ำหวานครับ ปิดตานะครับตัวนี้ ลวงลูกครับตัวนี้ครับกับน้ำหวาน เป็นสีนี้เลยครับ พออยู่ในกล่องนะครับ บ่เท่าใดครับ ถาดเล็กนะครับตัวนี้ ทดลองครับกล่องทดลองครับกล่องนี้ ทดลองเลี้ยงในถังพลาสติก มาวาง สีอาจจะบ่สวยนะครับ บ่สวยคืออยู่ในรังไม้ มีดบ่เข้าบ่ ปาดเอาตัวผึ้งออกนะครับ ให้เหลือแต่หัวน้ำหวาน หานางพญาครับ ครับ นางพญาครับ ไต่ขึ้นมาเลยครับนี่ ลี้แล้ว ถืกรุมครับ ซ่อนเลยครับ นางพญาครับ
นี่
บ่แม่น ดากยาวๆ ถืก จับบ่ถืก ดีดีเด้ เห็นบ่ ไวพร้อมเด้ นี่ครับ นางพญาครับ เดี๋ยวพ่อจับเลย อยู่ในหลอดสองชั้นนะครับ เรียบร้อยครับ มีนางพญาตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ รังหนึ่งมีหนึ่งตัวนะครับ เข้ากล่องไว้ที่เก่านะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาย้ายนะครับ กล่องนี้ครับ ปล่อยไปนี่ก่อนครับ ได้นางพญาแล้วครับ เดี๋ยวรวงสุดท้ายจะเก็บเอาเลยนะครับ ปล่อยให้เขาเข้าไปหานางพญาครับ รวงนี้ก็รวงน้ำหวานนะครับ แต่ว่าอาจยังบ่เต็ม นี่ครับ รวงลูกครับตัวนี้ ลงลูกครับ ตัวนี้สองลังแล้วนะครับนี่ ผมจะใส่ถุงเดียวกันเลยมือนี้ ลังที่สองผ่านไปครับ จับนางพญาเขากองแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเอาลังต่อไปครับ จะไปเอาลังที่สามนะครับ ต่อไปครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กบยิ้ม Channel ครับ สวัสดีครับ